สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน มีมืดก็มีสว่าง มีเย็นก็มีเช้านะคะทุกคน สวัสดียามเช้าในวันนี้นะคะทุกคน เมื่อวานเราเหนื่อยล้าขนาดไหนวันนี้แล้วก็พักผ่อนไปแล้วนะคะเมื่อคืนก็มีแรงมีพลังที่จะสู้ต่อในวันใหม่นะคะทุก
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มากินมื้อเที่ยงกันนะคะทุกคน วันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน มีขาวน้ำตกเนื้อนะคะทุกคน ขายเองกินเองค่ะ ขายเองกินเองอร่อยอร่อย เนื้อนุ่มๆนะคะทุกคน กินผักทุกคนกินผัก กินกับโหระพาหอมหอมเข้ากันดีดี กินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยมากเลย ใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตกก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้านานะคะทุกคน มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู เอ้าคนนั้นเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวทะเลลืมนั่นน่ะทำให้เขาผิดด้วยนะพี่น้อง เพิ่งนึกได้ นุ่มๆทุกคน น้ำตกที่ข้นๆนะคะทุกคนมันอร่อยมาก หมดแล้วค่ะทุกคน ขายเองกินเองอร่อยอร่อยนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก เนื้อต้ม โอ้โหมันอร่อยมากเลย กินจนอิ่ม ไม่ให้อ้วน ได้ยังไงพี่น้อง กินแล้วก็อิ่มนะคะทุกคน กินข้าวเที่ยงกันนะจ้างทุกคน มื้อเที่ยงกันได้ยังคะ อย่าลืมทานอาหารให้ตรงเวลานะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้กินอิ่มแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอจบคลิปแค่นี้ เดี๋ยว ช่วยติดตามให้หน่อยนะคะ ย่านาชาแนล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน มีมืดก็มีสว่าง มีเย็นก็มีเช้านะคะทุกคน สวัสดียามเช้าในวันนี้นะคะทุกคน เมื่อวานเราเหนื่อยล้าขนาดไหนวันนี้แล้วก็พักผ่อนไปแล้วนะคะเมื่อคืนก็มีแรงมีพลังที่จะสู้ต่อในวันใหม่นะคะทุกคนค่ะทุกคน สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน มีบ้างอิ่มบ้างแต่มันอิ่มทุกมื้อนั่นแหละค่ะทุกคนไม่มีใครไม่อิ่ม นอกจากเราไม่กินแค่นั้นแหละ เรื่องกินนะคิดว่าทุกคนคงไม่อดอยากละค่ะถ้าเราไม่เลือกกินนะคะทุกคน ถ้าคนอีสานยิ่งหากินได้ง่ายนะคะตามป่าตาม ดงก็ยังมีผักมีอะไรให้เราเก็บกินได้ถ้าอยู่ในเมืองไม่สามารถไปหาเก็บอะไรได้เลยนะคะทุกคน ลำบากยิ่ง อยู่ต่างจังหวัดถึงจะไม่มีเงินเราก็ยังหาของป่าหาอะไรได้บ้าง ตามรั้วอย่างน้อยตามรั้วบ้านเราก็ยังมีเก็บผักตำลึงอะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าอยู่ในเมือง ป่าปูนนี่ไม่รู้จะไปหาอะไรได้นอกจาก